สวัสดีครับ พบพ้อกันยามแลงคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาว่าสิมาทอดหมูเด้อครับพี่น้องครับ หมูก็สิตั้งแต่มื้อวานนี่พู้นล่ะครับ ที่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เบิดเนาะครับเนาะ เฮาก็สิมาทอดมื้อนี้ครับ แรกๆ ก็ว่าสิแกงใส่เห็ดนั่นล่ะครับพี่น้อง มันสิบ่เข้ากันเนาะครับเนาะ ก็เลยได้เอามาหมักแล้วก็สิทอดล่ะครับ อันนี้ก็สิไปซื้อปลาหมึกมาตั้งแต่ร้านกับข้าวเนาะครับเนาะ เฮาได้มาถุงหนึ่งพี่น้อง ก็เลยเอามาทอดก่อน ทอดหมูนั่นล่ะครับ พอได้ทอดปลาหมึกแล้วแล้วเนาะครับเนาะ เฮาก็เอาหมูลงเลยพี่น้องครับ น้ำมันเก่านั่นล่ะครับพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาเพิ่งทอดเมื่อกี้นี้พี่น้อง อันนี้ก็สิตำหมากถั่วคือเก่านั่นล่ะครับพี่น้อง ก็สิตำหมากถั่วแซ่บๆ คือเก่านั่นล่ะครับ จักแม่นสิกินหยังเนาะครับเนาะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คนอีสานนะ ถ้าเกิดว่าบ่มีแนวกินน่ะเนาะ ก็สิคิดพ้อแต่ตำหมากถั่ว ตำหมากแตง ตำหมากหุ่ง จั่งซี้แล้วก็แล้วพี่น้อง ปิ้งปงปิ้งปลา ปิ้งหมู หีบเดียวก็กินได้เบิดบ้านพู้น เบิดครัวเรือนเนาะครับเนาะ อยู่ผู้เดียวกินหยังแล้วก็แล้วดอกครับพี่น้องครับ นี่ล่ะครับ หน้าตาตำบักถั่วเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง กับไข่ต้มสามหน่วยเด้อครับ มื้อนี้ครับ มาเด้อครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อครับ มื้อนี้ก็สิมีประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็สิมีทอดหมู แล้วก็ทอดปลาหมึก ตำบักถั่ว ไข่ต้ม ไข่ต้มก็เป็นไข่ต้มอยู่เล้าเฮาเองเด้อครับพี่น้องครับ เลี้ยงไก่กินไข่ครับพี่น้อง บางคนก็สิถามว่า โอ้ คือกินแต่ตำบักถั่ว ตำบักแตงแท้ คาบใดคาบใดก็ได้ คิดอิหยังบ่ออกบ่ คือจั่งมากิน บ่แม่นเด้อพี่น้อง ปกติถ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปก็กินแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าแบบจักสิหาหยังกินเนาะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็น มันบ่คือจั่งอยู่นำบ้านนำท่งนำท่าเฮาเนาะครับพี่น้อง มีบักฮุ่งบักหอย มีนั่นมีนี่กินตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานนำเด้อครับพี่น้องครับ บ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดแต่คลิปอย่างเดียว นอนอยู่ห้องซื่อๆ เด้อครับพี่น้อง ซดจักคำหนึ่งครับพี่น้อง ตาข้อยปิดข้างหนึ่งเลยครับพี่น้องครับ เทิงเค็มเทิงส้ม อันนี้ก็บรรยากาศก่อนไปเฮ็ดงานเด้อครับพี่น้อง โอ้ย มันสิทื่นลงมาใส่หัวข้อยหรือเปล่าบ่รู้เด้อพี่น้องนี่เนาะ อันนี้ก็มาฮอดโรงงานเรียบร้อยพี่น้อง ฝนบ่ตก แต่ว่าก็กำลังครึ้มๆ ลมๆ อยู่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง มีงานประจำเฮ็ดอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้ครับ แต่มาฮอดโรงงานแล้วพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็เอาอันนี้เนาะ พี่เพิ่นเอาหน่อไม้มาฝากเนาะครับพี่น้อง เฮาก็สิว่าจะต้มแกงนั่นล่ะพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้อง หน่อไม้ใหม่ๆ เนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ลืมพี่น้อง เฮาก็มีของมาต้อนเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องครับ เลี้ยงไก่ก็ได้กินไข่นั่นล่ะพี่น้อง เอามาต้อนเขาเจ้าเนาะ เฮากินแหน่เพิ่นกินแหน่นั่นล่ะพี่น้อง โดนๆ เอามาเทื่อเนาะ ก็สิมีไข่ต้มเนาะครับเนาะ ก็สิมีข้าวต้มมัด แล้วก็สิมีบักขามน้อยนั่นล่ะพี่น้องครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ